สิ่งที่ปรากฏคนไร้รัฐไร้สัญชาติไม่มีเอกสารต่างๆเหล่านี้ ก็ถูกปฏิเสธการจดทะเบียนสมรสแต่ กฎหมายคงไม่สามารถไปห้ามให้ใครอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับใครได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่าก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาไป แต่ว่าไม่ได้มีครอบครัวที่ชอบด้วยกฎหมายคือได้รับการจดทะเบียนสมรส พอมาถึงสิทธิ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นสิทธิในคุณภาพชีวิตพื้นฐาน หลังจากที่มีการศึกษาแล้ว ทำงานได้ไหม ไปเป็นลูกจ้างเขา หรือ สามารถที่ประกอบธุรกิจหรือลงทุนเองได้ไหมตอนนี้จะเป็นนายจ้าง ทำได้ไหม รวมไปถึงสิทธิในการที่จะถือครองทรัพย์สิน ปัจจุบันทรัพย์สินไม่ได้มีแค่อสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็นอีก ทรัพย์สินหนึ่งที่ต้องบอกว่าปัจจุบันมูลค่าก็ไม่น้อย ถ้าเกิดคนไร้รัฐไร้สัญชาติ เป็นมนุษย์เป็นผู้ทรงสิทธิ์หมายความว่าสิทธิในการถือครองทรัพย์สินของเขาก็พึงมี แต่ปรากฏว่าอาจจะมีเงื่อนไขภายใต้กฎหมายมหาชนได้อีกเหมือนกัน ว่าเป็นอย่างไร ลองดูในเรื่องของการทำงานก่อนเพราะมันเป็นตัวต้นเรื่องที่จะทำให้เขาสามารถมีทรัพย์สินได้ ถ้าดูทางภาคกฎหมายเอกชนทางด้านของนิติสัมพันธ์ทางด้านเอกชน ก็จะไม่เป็นปัญหา แต่ มาดูทางด้านกฎหมายมหาชน สิ่งแรกที่เจอคือพระราชบัญญัติการทำงานคนต่างด้าว ก็จะกำหนด งานที่อนุญาตให้สำหรับคนต่างด้าวทำได้ กฎหมายแรงงาน ซึ่งตรงนี้ท่านอาจารย์สุรศักดิ์มณีสอนนั่งอยู่ที่นี่ด้วย ท่านอาจจะต้องตอบคำถามเพิ่มมากขึ้น ในอนาคต หรือแม้แต่แรงงานขั้นต่ำ กลายเป็นเรื่องที่เป็นคำถามด้วยเหมือนกัน สิทธิ ในกลุ่มที่ 4 เป็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศ เรื่องนี้ท่านอาจารย์รัชนีกรคงจะมาขยายความต่อได้ สิ่งที่ปรากฏก็คือมันเป็น เรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศ ในศาล ก็จะเป็นเรื่องของวิธีพิจารณาความระหว่างประเทศ เรื่องของการที่จะรับรอง คำพิพากษาของศาลต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตามกระบวนการยุติธรรมอาจจะปรากฏอยู่นอกศาลก็ได้ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คิดว่าใน อนาคตก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษากันต่อไป สิทธิในการมีส่วนร่วมในการปกครองและการเมืองมีได้หรือไม่เป็นคำถามตัวโตๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในพื้นที่พักพิงชั่วคราวก็คือ เขาสามารถที่จะไปเลือก กรรมการในการที่จะปกครอง กันเองในพื้นที่พักพิงชั่วคราว แต่อย่างไรก็ตามในคณะกรรมการชุดนี้ก็จะปรากฏเจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้าไป นั่งอยู่ในเป็นคณะกรรมการด้วย ประเทศไทย ต้องถามว่าประเทศไทยให้การดูแลคุ้มครอง อย่างไร ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่กฎหมายเอกชน เพราะคนไร้รัฐไร้สัญชาติก็คงจะซื้ออาหารทานได้คงจะเดินไปซื้อวันนี้อยากกิน โคคาโคล่าก็เดินไปซื้อได้แต่ปัญหาไปอยู่ที่กฎหมายมหาชน อยู่ในส่วนของนิติสัมพันธ์ที่ไปอยู่ภายใต้กฎหมายมหาชน ปัญหาที่เป็นในทางปฏิบัติก็คือว่า แล้วรัฐดูแลให้มีการบังคับใช้กฎหมาย อย่างถูกต้อง แล้วหรือไม่อย่างไร มีการใช้กฎหมายในการพิจารณานิติสัมพันธ์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอย่างไร หรือแม้แต่เรื่องของการที่จะจับ เพราะว่าเข้าเมือง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็จะส่งกลับประเทศ เด็กชายนูกาซิม เกิดปัญหาว่าส่งกลับประเทศไม่ได้เพราะไม่มีญาติอยู่ในประเทศพม่าเลยเนี่ย รัฐไทยจะดูแลอย่างไร จะให้เข้าเรียนอย่างไร จะ เข้าถึง การรักษาพยาบาลอย่างไร แล้วในอนาคต จะมีครอบครัว สิ่งที่ปรากฏตอนนี้ก็คือ ส่งกลับไม่ได้ สิ่งที่เราอยากจะทำต่อคืออยากจะศึกษาว่าถ้าส่งกลับไม่ได้ แล้วรัฐจะดำเนินการอย่างไรหรือมีวิธีการอย่างไรที่ เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับเด็ก เพราะไทยเป็นภาคีอนุสัญญาสิทธิเด็กเราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกัน แล้วอาเซียนล่ะ อาเซียนดูแลคนกลุ่มนี้อย่างไรอาเซียนไม่สามารถที่จะจับคนโรฮิงญาโยนไปที่ขั้วโลกเหนือไปที่ขั้วโลกใต้หรือไปที่ไหน ก็ตาม แต่คำถามก็คือว่า ปรากฏตัวขึ้นในประเทศสมาชิกอาเซียนปรากฏตัวขึ้นใน บริบทของอาเซียน อาเซียนมีวิธี การหรือมีแนวความคิดอย่างไรในเรื่องนี้ในการที่จะจัดการในอนาคต เพราะอาเซียน คงต้องดูแล เพราะถ้าไม่งั้นก็คงหนีไม่พ้นหน้าที่ของ รัฐสมาชิกแล้วก็อาเซียนต้องร่วมมือกัน เท่าที่ปรากฏเห็นก็คือในปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ก็จะมีอยู่ในมาตราหนึ่งมีอยู่ในข้อหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของ สิทธิในสันติภาพในความสงบสุขที่กล่าวถึงคนไร้รัฐไว้โดยตรง พูดถึง stateless person ก็เป็นเรื่องของ peace คำถามก็คือว่านูกาซิม เอวิกเกรส ชาวโรฮิงญา แล้วก็คนในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ภายใต้กฎหมายไทย เป็นอย่างไร แล้วใน บริบทอาเซียน รวมทั้งที่จะพัฒนาในอนาคตนี้จะเป็นอย่างไร ก็ต้องคิดไว้สำหรับปีหน้า ก็ต้องเตรียมการ ไว้เช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณมากครับ
ถัดไปจะเป็นการนำเสนอนะครับผลงานของอาจารย์ดร.อัชนีกร ลาภวณิชานะครับ ในหัวข้อการโอนคดีระหว่างศาลของรัฐสมาชิกอาเซียนในคดีแพ่งและพาณิชย์นะครับ ท่านจบการศึกษาปริญญาเอกนะครับทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ จากมหาวิทยาลัยริว2ประเทศฝรั่งเศสครับขอกราบเรียน
ก่อนอื่นขอกราบเรียนศาสตราจารย์คนึงลือชัยและภริยานะคะ แล้วก็ กราบสวัสดีท่านหัวหน้าภาคและคณาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะ เดิมทีหัวข้อที่เรียงลำดับกันไว้เนี่ยจะเป็นหัวข้อของอาจารย์โจ้อัควัฒน์นะคะ เป็นเรื่อง conflict of laws แล้วคราวนี้เนี่ยพอดีดิฉันใช้ ชุดวิจัยชุดเดียวกันกับที่อ้างมาในงานตั้งแต่ชิ้นแรกคือของอาจารย์พันทิพย์จนท่านอาจารย์ชาติชายแล้วก็มาเป็นของดิฉันก็เลยตั้งใจว่าถ้าอย่างนั้นขออนุญาตอาจารย์โจ้ว่าขอสลับขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีภาคทฤษฎีซึ่งเป็นภาคของ conflict of laws ของอาจารย์อัควัฒน์เนี่ยเข้ามาต่อเป็นส่วนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ เรื่องที่ดิฉันนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ คือชื่อมันบอกว่าเป็นการโอนคดีระหว่างศาลของรัฐสมาชิกอาเซียน หรือ lis pendens เป็นคำที่ดิฉันชอบใช้คำนี้แล้วก็เคยมีงานเขียนลงในหนังสือของท่านอาจารย์คนึงลือชัยเรื่อง คำอธิบายว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมายนะคะ คราวนี้จะขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันจะพยายามรักษาเวลาไว้ให้ได้ภายใน20 นาทีนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากนะคะที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้ได้ใน 20 นาทีเพราะว่าเรื่องที่ดิฉันจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องฟ้องซ้อนระหว่างประเทศ แต่เป็นฟ้องซ้อนระหว่างประเทศหมายถึงว่าเป็นการฟ้องซ้อนของภายในศาลของแต่ละรัฐสมาชิก ด้วยประเด็นคดีเรื่องเดียวกันคู่ความเดียวกันถามว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไง ก่อนอื่นนะคะต้อง เรียนก่อนว่า ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นปัญหาการขัดกันแห่งกฎหมายด้วยเหมือนกันเพราะท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไม่เห็นมีปรากฏอยู่ใน พระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมาย 2481 ที่เราใช้เลยแล้วมันวิธีพิจารณาความระหว่างประเทศเนี่ยปรากฏมาได้ยังไงก็คงต้องเรียนว่าเป็นเรื่องกฎหมายมหาชนภายในของรัฐคู่กรณีท่านนักศึกษาที่เรียนแล้วก็จะคุ้นกับคำนี้มาก มันก็คือ กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งที่มันขัดกัน เพราะแต่ละประเทศลองจินตนาการตามนะคะสำหรับท่านที่ไม่ใช่นักกฎหมายแน่นอนว่ากฎหมายแต่ละรัฐแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องต่างกัน ในรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะมีหลักที่เหมือนกันแล้วแต่ว่าเป็น civil law หรือว่าเป็น common law คราวนี้ ตัวที่เป็นกฎหมายสารบัญญัติ ก็ต่างกัน วิธีพิจารณาความ ก็ต่างกันด้วยเช่นกันคราวนี้ถ้าวิธีพิจารณาความต่างกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อให้เข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ใช่นักกฎหมายจะขออนุญาตให้เห็นว่าดิฉันจะใช้ กรณีตัวอย่างที่ได้จากการลงพื้นที่ที่จังหวัดตากแล้วมีโอกาสข้ามไปที่บ้านก้อเชอฝั่งเมียนมานะคะให้ท่านดูว่า ข้ามไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ให้ดูก่อนหน้าตาท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าข้ามไปฝั่งพม่าท่านอาจจะนึกถึงด่านแม่สาย ว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวจะค่อยไล่ไปให้ดูทีละนิดนะคะว่าจะเข้าเรื่องของวิธีพิจารณาความระหว่างประเทศได้ยังไง คุณวิเชียรคือคุณวิเชียรที่อาจารย์พันทิพย์ยกขึ้นมาในตอนแรกเนี่ยก็คือภาพนี้เลยนะคะดิฉันขออนุญาตยืนนะคะ ก็คือว่าคุณวิเชียรเนี่ย เป็นภาพที่เห็นในอันนี้ ท่านนี้คือคุณวิเชียร นะคะคุณวิเชียรเนี่ยเป็นกะเหรี่ยงค่ะเห็นกะเหรี่ยงอย่าเพิ่งนึกว่าเป็นกะเหรี่ยงต้องเป็นพม่าไม่ใช่นะคะเป็นกะเหรี่ยงแต่ว่าเป็นกะเหรี่ยงสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนไทยนะคะแล้วก็มาจากอำเภอท่าสองยาง คราวนี้เนี่ยคุณวิเชียรเองเนี่ยเธอเคยค้าขายอยู่ที่เยาวราชค่ะ ก่อนที่จะอพยพกลับไปตั้งบ้านเรือนอยู่ฝั่งเมียนมาที่ก้อเชอคือไปอยู่กับ ภริยาที่โน่นแล้วก็มีลูกด้วยกัน ตอนนี้ที่คุณวิเชียรทำอยู่เนี่ยหลายท่านที่ไปด้วยกันเห็นมีท่านนี้ด้วยนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือว่าคุณวิเชียรขายของชำที่บ้านแล้วก็เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกถั่วลิสงอันนี้เป็นอาชีพหลักของเขา ถามว่าเอามาให้ดูทำไม เพราะว่าเขามีลูกนะคะแล้วทั้งสองคนเนี่ยสามีภริยาเนี่ยคุณวิเชียรคุณมาเสเมียเนี่ยตั้งใจจะให้ลูกเนี่ยมาเรียนหนังสือในประเทศไทยแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องขยายธุรกิจ คงจะทำแค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแค่นั้นเนี่ยไม่พอแน่นอน แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป ให้ดูภาพนิดนึงนะคะว่านี่คือไร่ข้าวโพดที่อาจารย์พันธิบอกว่าเป็นเขาหัวโล้นเนี่ยอันนี้จริงค่ะเพราะมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ไร่ข้าวโพดอย่างนี้นะคะที่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเต็มคือ ดูแห้งแล้งมากอะค่ะเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วคือหน้าตาเป็นแบบนี้ทั้งสองฟาก อันนี้เป็นภาพที่เห็นแล้วก็สงสัยในใจมีรถบรรทุกอย่างนี้เยอะมากมาขนข้าวโพดที่ก้อเชอถามว่าขนไปไหนขนไปทำอะไร แสดงว่าคงไม่ได้ปลูกเล่นๆปลูกเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในบ้านในครอบครัวอีกต่อไป มันต้องเป็นธุรกิจแล้วล่ะ ให้เข้าใจมากขึ้นว่าด่านเนี่ยอย่าไปนึกถึงด่านแม่สายด่านแม่สอดอลังการด่านปาดังเบซาไม่ใช่นี่ด่านค่ะเขียนว่าประเทศไทย ก็คือเลยตรงนี้ไปเนี่ยคือเมียนมาตรงเนี้ยคือประเทศไทยคือเขียนติดไว้อย่างนี้คือมันเป็นด่านธรรมชาติที่เอื้อต่อการเดินทางเข้าออก เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ไปด่านหน้าตาแบบนี้คือนี่ด่านเหรอใช่ค่ะ นี่ค่ะด่าน ก็จะมีเนี่ยค่ะมีธงและนี่คือด่านเลยนะคะ แล้วมันก็คงไม่ใช่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างที่เรารู้จักกันมันไม่ได้เป็นทางการแบบนั้น เข้าออกไม่ได้ยุ่งยากเป็นด่านชายแดนด่านตามธรรมชาติ เกิดอะไรขึ้น ต้องจินตนาการกันนิดนึงเมื่อเขาขยายธุรกิจมันจะเกิดอะไรต่อไป Contract Farming จะเข้ามาถามว่าคุณวิเชียรเข้าทำสัญญาที่เรียกว่าเกษตรพันธสัญญา กับบริษัทรับซื้อพืชผลทางการเกษตรในไทย ต้องส่งข้าวโพดมาให้โรงงานตามจำนวนที่กำหนดไว้ในสัญญา แต่ว่าโชคร้าย อันนี้คือหน้าตาดูไกลๆอาจจะไม่เห็นมันคือตั๊กแตนลง คุณวิเชียรไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาได้ ข้าวโพดเสียหายทั้งหมด แย่ไปกว่านั้นไม่สามารถจะไปซื้อหาข้าวโพดจากเกษตรกรรายอื่นเพื่อมาส่งให้โรงงานในไทยได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วคุณวิเชียรจะเป็นอย่างไร เกิดข้อพิพาทขึ้นระหว่างคุณวิเชียรและบริษัทข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่อยู่ในประเทศไทย ถ้าบริษัทข้าวโพดฟ้องศาลไทย ถ้าคุณวิเชียรเองก็มาต่อสู้คดีหรือมาฟ้องศาลไทยด้วยเช่นกันเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไร ก็อยู่ในศาลเดียวกันนะคะไม่มีปัญหานะคะหรือเปลี่ยนว่าให้เป็นศาลเมียนมา ไปฟ้องทั้งสองคนเนี่ยก็ไปสู้กันที่ศาลเมียนมาก็จบก็ไม่มีปัญหาอะไรศาลเดียว คดีเดียว เหตุการณ์ scenario ที่มันจะเกิดขึ้นคือว่าถ้าบริษัทข้าวโพด ฟ้องศาลไทยเพราะเป็นบริษัทไทยอยู่ในประเทศไทย คุณวิเชียร ฟ้องศาลเมียนมา ก็เขาอยู่ฝั่งเมียนมาถามว่าทำไมคุณวิเชียรต้องไปฟ้องฝั่งเมียนมา อันนี้เรียนให้ทราบได้เลยค่ะว่าคุณวิเชียรเองเนี่ย รู้สึกทั้งที่ตัวเองเป็นคนสัญชาติไทยนะคะเขารู้สึกว่าเขาสบายใจมากที่เขาอยู่ฝั่งเมียนมาเพราะเขาพูดภาษากะเหรี่ยงและภาษาพม่าทางโน้นได้ แล้วเขารู้สึกปลอดภัยในขณะที่ถ้าเขาข้ามมาฝั่งไทยอะค่ะเขาพูดไม่ชัด แล้วทุกคนพอรู้สึกว่าเป็นกะเหรี่ยงพูดไม่ชัด ต้องไม่ใช่คนไทยแน่ๆก็จะปฏิบัติต่อเขาอีกอย่างหนึ่งเขาก็เลยรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขกับการอยู่ทางฝั่งโน้น เป็นไปได้ว่าเขาจะฟ้องศาลที่โน่น ประเด็นแห่งคดีเป็นเรื่องเดียวกัน มันก็จะกลายเป็นฟ้องซ้อนที่มีลักษณะระหว่างประเทศเกิดขึ้น คือเทียบง่ายๆเหมือนท่านเรียนฟ้องซ้อน ใน วิแพ่งของเราในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งคู่ความเดียวกันจะสลับกันมาสลับกันไปก็แล้วแต่อันนั้นในระหว่างประเทศเนี่ยเรายอมให้ได้ว่าจะสลับสำนาสลับกันไปเป็นโจทก์เป็นจำเลยยังไงก็ได้ ลักษณะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะที่ ซีนาริโอที่มันจะเกิดขึ้น พอมันเป็นฟ้องซ้อนแล้วเกิดอะไรขึ้น ถามว่าถ้าคุณวิเชียรไปชนะคดีในศาลเมียนมา ท่านคิดว่า นำคำพิพากษามาขอให้ศาลไทยบังคับตามเนี่ยศาลไทยจะบังคับไหมในเมื่อ คดีมันยังคาอยู่ในศาลไทยเลยคดีเดียวกันประเด็นเดียวกันคู่ความเดียวกัน เหมือนกันบริษัทข้าวโพดชนะคดีในศาลไทย แต่นำคำพิพากษาไปขอให้ศาลเมียนมาบังคับไม่ได้เพราะว่าคดีมันก็ค้างอยู่ในศาลพม่าด้วยเหมือนกัน หรือถ้าแย่ไปกว่านั้นให้มันกลายเป็นฟ้องซ้ำก็คือพิพากษาเสร็จเรียบร้อยแล้วมีคำพิพากษาออกมา ท่านนึกสภาพนะแค่กระดาษแผ่นเดียวบังคับอะไรไม่ได้เลยถามว่าแล้วจะทำไปเพื่ออะไร ตัวอย่างที่สอง คุณวิเชียรฟ้องบริษัทข้าวโพดนี่แหละเพราะว่าส่งข้าวโพดไม่ได้ส่งเกรด A ตามที่เขียนไว้ในสัญญา ปรากฏว่า บริษัทข้าวโพดไทยต่อสู้คดีในศาลเมียนมาแล้วนะคะไปศาลเดียวกัน แล้วไปร้องขอให้ศาลเมียนมาจำหน่ายคดีเถอะศาลเนื่องจากว่าในสัญญามีข้อตกลงเลือกศาลไทยเอาไว้ ในการระงับข้อพิพาทที่เกิดจากสัญญาแล้วคุณวิเชียรไม่ปฏิบัติตามศาลพม่าช่วยจำหน่ายคดีให้มาขึ้นศาลไทยสิ ท่านคิดว่า แล้วศาลไทยเนี่ยไม่พอยังอ้างว่าข้อตกลงเลือกศาลทำให้ศาลมีสิ่งที่เรียกว่าอำนาจเหนือคดีแต่เพียงผู้เดียวเหนือคดีนั้นเพราะมันเป็นข้อตกลงในสัญญาไงคะแล้วคุณวิเชียรก็เซ็นสัญญานั้น exclusive competence เหนือคดี ศาลเมียนมาต้องจำหน่ายคดีศาลไทยอ้างอย่างนี้ไปเลยจำหน่ายคดีมาเดี๋ยวนี้ท่านถามจริงๆเถอะว่า ทำได้ไหม อาศัยหลักกฎหมายใดรองรับ ศาลเมียนมาต้องฟังด้วยเหรอ ฉันก็มีอำนาจอธิปไตยนะทำไมฉันต้องสนใจเธอละศาลไทย นี่คือ scenario ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นกับคนทั่วไปไม่ใช่ธุรกิจขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เราเห็นภาพชัดอยู่แล้วเวลาเราเรียนแต่พอขนาดย่อยสารภาพเหมือนกันว่าก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะว่า เขาข้ามฟากมาขายข้ามฟากปลูก พืชผลทางการเกษตรแล้วก็ข้ามมาขายแล้วก็ไปไปมาๆกันอย่างง่ายดายเนี่ยค่ะเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้น ถามว่า สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมที่เราบอกว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานหรือเป็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะคะ ท่านว่า ท่านให้แค่ปัจเจกชนหรือคนธรรมดาเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม แต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอะไรเพราะไม่มีใครสนใจเลยเรื่องวิธีพิจารณาความแพ่งระหว่างประเทศ ท่านคิดว่าลำพัง แค่ให้เข้าถึงเนี่ยจะเรียกว่าได้รับความยุติธรรมได้อย่างไร เหมือนกับท่านบอกว่าเอาล่ะ right to justice ก็แค่ access คือเข้าไปส่งตรงบันไดศาลเสร็จแล้วนี่คือสิทธิมนุษยชนนี่คือสิทธิขั้นพื้นฐาน complete แล้วท่านก็เดินจากไปแล้วก็ทิ้ง คนหน้าตาคนธรรมดาคุณวิเชียรเอาไว้ในนั้นกระบวนการในนั้นจะเป็นไงก็แล้วแต่เรื่องของคุณ มีคำพิพากษาแล้วคุณจะไปบังคับได้หรือไม่ได้ก็เรื่องของคุณแต่นั่นคือสิทธิ อันนี้ได้เรียกว่าสมบูรณ์แล้วถามว่าอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ ต้องช่วยกันคิดนะคะท่านว่าเอาแค่นี้นี่ถูกไหมมันครบไหมมันใช่ไหม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือปัญหาการขัดกันของคำพิพากษาอย่างที่เรียนให้ทราบว่า ท่านแน่ใจได้ยังไงว่าศาลพม่ากับศาลไทยเนี่ยจะพิพากษาคดีนี้ออกมาแล้วได้ผลตรงกัน ฝ่ายหนึ่งอาจจะชนะฝ่ายหนึ่งอาจจะแพ้ มันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนย้ายของคำพิพากษาระหว่างรัฐสมาชิกอาเซียน หมายความยังไงก็คือแค่เอาคำพิพากษาศาลเมียนมาไปบังคับในศาลไทยหรือว่าเอาคำพิพากษาศาลไทยไปขอบังคับคดีที่เมียนมาหรือไปขอบังคับคดีที่กัมพูชาแล้วแต่ขอให้เป็น10รัฐอาเซียนมันจะเป็นอุปสรรคกับเรื่องนี้ สิ่งที่เราหวังว่าจะเห็นก็คือว่าการเคลื่อนย้ายของคำพิพากษาโดยปราศจากข้อยุ่งยากไม่ได้บอกว่าไม่มีเงื่อนไขนะคะ แต่ว่าให้ข้อยุ่งยากมันน้อยลงเงื่อนไขมันน้อยลงเพื่อรองรับการประกอบธุรกิจและทำการค้า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการถามว่าแล้วทำไมฉันจะต้องสนใจเรื่องนี้งั้นอาจารย์ถามว่า แล้วทำไมถึงสนใจเรื่องนี้ล่ะ ทำไมคุณถึงสนใจ New York Convention 1958 ที่ว่าด้วยการ รับรอง คำชี้ขาดอนุญาโตตุลาการ ทำไมเรื่องนี้สนใจทำไมเรื่องศาลที่คนทั่วๆไปตาดำๆที่ไม่มีเงินไปจ้าง law firm เพื่อไปอนุญาโตเนี่ยคุณไม่สนใจ ก็เลยคิดว่าคุณต้องสนใจเรื่องนี้ด้วยนะ New York Convention เนี่ยเป็น pattern เป็นโมเดลที่ดีอยู่แล้ว แต่ขอแค่เรื่องวิแพ่งที่เรียกว่าวิแพ่งระหว่างประเทศระหว่าง10ประเทศในอาเซียนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ประชาชนคนธรรมดาจะเข้าถึงและที่สำคัญถ้ามีศาลอยู่ที่นี้แล้วท่านชอบบอกว่า คดีมันรกโรงรกศาล แล้วให้มันฟ้องซ้อนระหว่างประเทศกันทำไมมันควรจะเหลือแค่ศาลเดียวเท่านั้น แล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งบอกว่าอาจารย์ก็พูดง่ายค่ะมันไม่ง่ายหรอก ทั้งอำนาจอธิปไตยทางตุลาการทั้งเรื่องการพิจารณาว่าไอ้คดีสองคดีนี้ประเด็นแห่งคดีเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่เรื่องง่ายแม้แต่ศาลภายในเราเองยัง มีข้อยุ่งยากยอมรับค่ะ ยอมรับอันนี้มีข้อยุ่งยากแต่มันต้องร่วมกันคิด เรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจศาลอีกรัฐหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าถ้าเราไปขึ้นศาลเมียนมาถ้าเราไปขึ้นศาลกัมพูชาแล้วเนี่ยวิธีพิจารณาความทั้งหมดในนั้นจะเหมือนที่ใช้อยู่ในประเทศไทยบังคับคดีมันจะเหมือนกันทั้งหมดเราแน่ใจได้ยังไงจะรู้ได้ยังไงคือมันไม่มีอะไรให้ทราบได้เลยศาลก็อาจจะไม่กล้าจำหน่ายคดีเพื่อให้ไปขึ้นศาลของอีกประเทศหนึ่ง ลองนึกสภาพนี้ตามเราเองก็คงไม่อยากไปเหมือนกันถ้าเราเป็นคนเป็นโจทก์ไปฟ้องคดีแล้วโดนจำหน่ายคดี ด้วยความที่ระบบกฎหมายต่างกัน มันก็จะเป็นประเด็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้มันยากมากขึ้น แต่พอมาถึงอันนี้ค่ะอาจารย์ก็จะย้ำต่อมาจากปีที่แล้วแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งมันจะสำเร็จนี่แหละว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ unification of law แต่ว่าขอให้เป็นกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ระหว่างรัฐสมาชิกในอาเซียน อันนี้คือสิ่งที่ต้องการถามว่าแล้วมันจะทำได้ยังไงก็ทำไมมันมี Brussels Convention ได้ตั้งแต่1968ล่ะคะ ตั้งแต่ที่เป็นประชาคมยุโรป Brussels Convention 1968 นี่คือวิแพ่ง ของประชาคมยุโรปในสมัยนั้น 1968 เขายังทำได้เลยเขาเผชิญทุกอย่างที่พูดมาอำนาจอธิปไตยความไว้เนื้อเชื่อใจ จะพิจารณาไงว่าเป็นประเด็นแห่งคดีประเด็นเดียวกันเขาเผชิญมาหมดแล้ว ก็เลยมองว่าก็ถ้าในเมื่อเขาทำได้สำเร็จ เราก็ต้องทำให้ได้บ้างเหมือนกันแล้วที่มันง่ายที่สุดก็เริ่มจากการเป็นอนุสัญญาเป็น convention ก่อนอาจารย์อาจจะไม่ได้เรียกร้องตอนนี้ให้เราไปจนถึงขั้นของกฎหมายสหภาพยุโรป <laughs> อาจารย์พิรุณาพยักหน้าอยากเห็นตรงนั้นแต่เอาแค่ convention ก่อนแล้วกัน ท่านจะไปตั้งข้อสงวนอะไรก็เราไปดูกันอีกทีแต่ขออยากได้ตรงนี้ก่อน เพราะไม่งั้นประชาชนตาดำๆคนธรรมดาที่ไปศาลเนี่ย จะลำบากแน่นอน ภาพอนุญาโตอาจจะถูกตัดออกไปในเรื่องนี้เพราะว่าท่านไม่ใช่ธุรกิจขนาดที่มีเงินไปจ้างอนุญาโตซึ่งมันแพงถ้าท่านต้องไปพึ่งพาศาลเนี่ยท่านจะทำยังไงอันนี้แหละค่ะที่เป็นภาพทั้งหมดที่อาจารย์ใช้เวลาประมาณ20นาทีเนี่ยพยายามที่จะอธิบายว่าที่จะมาสื่อให้เห็นเรื่องวิธีพิจารณาความระหว่างประเทศเป็นส่วนที่3เนี่ยคือต้องการอะไรก็คือต้องการอันนี้แต่รอบที่แล้วเนี่ยพูด ทั่วไปของปีที่แล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยขอมันเป็นเรื่องฟ้องซ้อนและต้องมีการจำหน่ายคดีออกจากศาลประเทศหนึ่งเพื่อให้ไปขึ้นศาลอีกประเทศหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่มันจะทำได้สำเร็จ เพียงแต่ว่าต้องมีตัวอนุสัญญาอันนี้เกิดขึ้นซะก่อน อย่าคือทวิภาคีก็ได้ค่ะ แต่อาจารย์มองว่าทำแล้วให้มันได้ทั้ง 10 ประเทศอาเซียน เพราะมันรองรับธุรกิจการค้า มันควรจะเป็นอย่างนี้ แล้วอย่ามองแค่ธุรกิจขนาดใหญ่ ให้มองคนอย่างคุณวิเชียร ซึ่งวันหนึ่งก็เข้าไปอยู่ใน contract farming ต่างๆ พวกนี้และยังจะสัญญา